คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้โซนร้อนวิภานะคะส่งผลให้หลายพื้นที่ในบ้านเราประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือกันอย่างเต็มที่แล้วก็ได้รับผลกระทบด้วยทั้งลมทั้งฝนนะคะโดยพายุโซนร้อนวิภาค่ะถล่มรุนแรงในหลายพื้นที่เมื่อวานนี้นะคะทั้งลมกระโชกแรงพัดสิ่งปลูกสร้างเสียหายหลายจุดขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พายุโซนร้อนวิภาพัดถล่มพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อช่วงบ่ายของวานนี้นะคะได้สร้างความเสียหายหลายจุดค่ะกล้องวงจรปิดร้านจินข้าวมันไก่บันทึกภาพวินาทีหลังคากันสาดถล่มลงมาทับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หลังจากลมพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงในช่วงที่มีลูกค้านั่งรับประทานอาหารโดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะคือนางมณีนิละชาเจ้าของร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่อยู่ติดกันถูกหลังคาทับบริเวณหลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยทันทีซึ่งในเบื้องต้นก็พบความเสียหายบริเวณอาคารพาณิชย์ริมถนนรักศักดิ์ชมูลรวมทั้งหมด สิบห้า คูหา นอกจากนี้ค่ะต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะก็ยังหักโค่นล้มทับบ้านเรือนสายไฟและอาคารหลายแห่งได้รับความเสียหายด้วยขณะเดียวกันถนนสายท่าแฉลบเขาไร่ยาก็ถูกต้นไม้ขวางทางจราจรการสัญจรหยุดชะงักเจ้าหน้าที่ต้องรีบเคลียร์เส้นทางโดยด่วน ส่วนทางด้านนางสาวฉัตราพรแก้วยนต์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนโดยทันทีโดยเฉพาะในชุมชนริมคลองน้ำตกพลิ้วซึ่งมีน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านบางส่วนประชาชนต้องอพยพขึ้นที่สูง ส่วนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงจากอิทธิพลของพายุวิภาส่งผลให้ถนนสายบ้านสันถนนบ้านคลองสี่แจ่งตำบลศรีเมืองชุมถูกต้นไม้ขนาดใหญ่และกำแพงบ้านที่ถูกแรงลมพัดล้มลงมาขวางถนนรถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้ชั่วคราวสื่อออนไลน์ในพื้นที่นะคะต้องประกาศแจ้งประชาชนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวนายเด่นชัยลาวิชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีเมืองชุมเปิดเผยว่าพายุเริ่มพัดตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วก็สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างต่างๆในพื้นที่ทางฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลต้องระดมเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องจักรเข้าเคลียร์พื้นที่ทันทีโดยใช้เวลากว่าสามชั่วโมงค่ะจึงสามารถเปิดทางจราจรให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติในเวลาต่อมา